แค่กัน
เฮ้ยไม่ได้แพ้แล้วค่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อุ้ยทำไมวันนี้ กลัวเหรอ วันนี้กันหล่อแหม่ป่ะโอ
สวัสดีครับ
เอาลูกคู่เอาลูกคู่
คิดถึงเหมือนกัน ไปหรือเปล่า ถ้าเราไม่เคยรู้
เพลงนี้เหมือนจะได้ฟัง
นะ
เพลงที่ไม่เคยร้องไม่มี
ไม่มีไม่มี ไม่มีครับ นี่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  อันไหน ก่อนอะไรเขายังไม่ทำอะไรเลย
ก่อนหน่อย
ครับผม ครับ ก็คนอื่นก็หน่อย
อุ้ยใครจะมาหน่อยแก่แล้ว จะไปกอดสิบแปดอ่ะ
อ๋อคือแก่ อ๋อคือคือแก่ๆก่อนได้แต่เขาโอ้
ได้ แก่แก่กอดได้เลยกอดสาว
โลกนี้ไม่ยุติธรรมแล้ว
เนี่ยยังกอดได้เนี่ย
เฮ้ย
อะไร
ความยุติธรรมอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ไง
แล้วเด็กสิบแปดสิบเก้าไม่ได้
ได้
ทำไม
ถ้าก็แปดสิบเก้า
ทำไมทำไมจะก่อนไม่ได้
เขาก็ หน่อย
ทำไมวะ คือคือชีวิตนี้ผมก็แต่งงานคนอายุ
เดี๋ยวเพิ่งแต่ง ไม่แต่ง
ไม่ต้องต่ำกว่าห้าขวบก่อนได้ไง
อ่า
น้องกันพูดเล่นนะ
ครับพูดจริงครับพูดจริง แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
ไม่ได้เออไม่ใช่นะ
เลือกให้เธอไปได้หรือเปล่า
เพลงก็บ่งบอกอยู่แล้ว
คลิปคลิปคลิปกดอยู่ใช่ไหม
เขาก็ร้องใหม่แล้วรู้จักไหมเนี่ย cover
อื
เพราะว่าไปว่าอะไร
ม
แต่ว่าสำหรับคนใหม่
สะกดยังไงแหมไม่ใช่ละ
ไปแล้วนะ คุณนายครับทุกคน สวัสดีครับ วันเกิดมัมมี่ครับ มัมมี่เกิดเมื่อไหร่อ๋อ
เอ้า
ที่ วันที่สี่
แล้วก็หนังสือมัดใจ
เดี๋ยวผมไปครับ สวัสดีครับ Happy Birthday นะครับผมมันหมี่ครับก็ มีความสุขมากนะขอให้มันหมี่ เป็นเด็กน่ารักแบบนี้ไม่เป็นเด็กดีโตแล้วขอให้เป็นคนน่ารักแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ขอให้มีเป็นคนมีคนรักมันหมี่เยอะๆขอให้เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ขอให้มีงานเยอะๆมีคนรักเยอะสวยวันสวยคืนนะครับผมแล้วก็ขอให้หนังสือมั่นใจเนี่ยผลงานต่างๆมากมายเนี่ยขอให้ ดังๆแล้วก็แล้วก็เจริญรุ่งเรืองทุกๆด้านเลยประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยครับผมนี่เอาดอกไม้มาให้ด้วย
ไม่ลงทุนเลย
ครับผม
เจียนยังไม่มี
ดอกไม้ไม่เกี่ยวเลย ครับ
การซ้อมอีกเมื่อไหร่
ซ้อมอีกเมื่อไหร่ครับ
แล้วบอกก่อน บอกก่อนไม่ได้จ้ะ ดูดิ บอกก่อน
เนี่ยผมว่าเขาจะนอนกันแล้วเนี่ย ไม่รู้ครับไม่รู้วันไหนวันนั้นแหละ
ว่าจะไปรู้ได้ไงวันไหนวันนั้นอะเจอที่ไหนล่ะ
ซ้อมซ้อมทุกวันครับ
เอ้าพรุ่งนี้ไปงานไม่ใช่เหรอ
ซ้อมที่บ้านทุกวัน
เห็นไหมพี่ตอนบอกว่าซ้อมทุกวัน
น้องใน ตั้งแต่ตั้งแต่ไปเนี่ยตั้งแต่เข้าเนี่ย เอามาจากสุพรรณพี่ให้ดิ
ไม่เอา เป็นการ
เอา
การซ้อมป่ะ
ไม่ไม่ได้ยิ้มดิ สวัสดีครับ มือครับมือ
เฮ้ยมิ้งเอารูปให้กันดูยัง
ว่ายิ้มขัดหน้าหน่อย เราเล่นพี่
มิ้งรูปให้กัน
อะไรครับ
พี่โอ๋อะ
โอ้ไหนครับ
โอ้สุพินนี่แหละไอ้บ้าไป
ครับ ครับพี่โอสุพินดานะครับก็ขอให้พี่โอสุพินดานะครับมีความสุขมาก ก็ดีใจที่พี่โอสุพินดา เป็นเป็นเหมือนกับ ผู้ติดตามผมอีกหนึ่งคนเป็นเหมือนเงาผมแล้วกันเวลาที่เข้าตึกหรือว่าเวลาที่ทำงานต่างๆก็ หน้าที่คอยดูแลผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตรียมน้ำเตรียมท่ามาให้หรือว่าการคอยเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรทำให้แบบรู้สึกว่า ผมไม่เหงานะครับผมเดินตามเป็น เป็นเงาอยู่ เคยถามว่าผมรำคาญไหม ไม่เคยรำคาญเลยแม้แต่นิดเดียวขอบคุณมากก็ Happy Birthday นะครับขอให้พี่โอมีความสุขมาก รักพี่โอขอบคุณทุกอย่างนะครับผมแม้ว่าพี่โอจะรักทุกคนเดอะสตาร์สิบที่มาถึงเตรียมหรือยังเดอะสตาร์สิบเตรียมยังอ่าเตรียมแล้วนะครับ รักทุกคนรักเดอะสตาร์ทุกปีแต่ว่าอย่าลืมผมแล้วกันนะ
เลยเคลียร์พอแล้วกันขึ้นรถเลยกัน เคลียร์จริง เฮ้ย กันพูดได้ถูกใจทุกคำเลยอ่ะกันน้ำรักฉันเชียร์เธอมากเธอรีบเข้ารถเลย
บอกพี่กันมาบอก ไม่ใช่คน
เอานี่ไงอวยพรอีกรอบนะ
ไป กลับบ้านนี่ไงเงาเงาเอามาอีก
อวยพรอีกรอบเหรอ
ไปข้างหน้า
ไปหน้า
ไปข้างหน้าได้
ข้างหน้าไปได้ เอา
บอกใหญ่
เรียบร้อยด้วย เอ อาร์ เชียร์เธอเอา
บ๊ายบาย
บาย
ไป
รักนะจุ๊บไปละโทษนะจ๊ะ
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
โอ้
เฮ้ย
กันเสียแฟนคลับเราคนหนึ่ง เสียไหม
เสียใคร
เปล่าล้อเล่นไม่บ้า ไม่เสียหรอกเธอไม่มีวันเสียฉัน นะ ทำไม รูปหนูใจไม่ดีนะ นี่ใจไม่ดีแยะ
นะเขาจับไม่ได้
เอาลืมเหรอ พี่พี่พี่ถูกปะ
ครับจะทะเลาะกันเนอะ เมื่อกี้เขาไว้เมื่อกี้คนดู จ้า
บ๊ายบาย คนที่
มีด้วยมีด้วย
ที่จับมือค่ะ
จับแล้ว ไอ้ไหนค่ะ มาแล้วนะคะ ต้องมาบอกด้วยนะ เอาลูกกันชนอ่ะ
อร่อยปะ
รถโรงเรียน
กินมาก
น่ารักอ่ะ